คุณเคยสังเกตไหมว่าคนบางคนอายุ เจ็ดสิบ แล้ว ยังเดินได้แข็งแรง ยังทำอะไรได้เองทุกอย่างแต่บางคนอายุแค่ หกสิบ กลับดูเหนื่อยง่ายอ่อนแอ ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาความแตกต่างนี้ มาจากอะไรกันแน่วันนี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าคุณอายุระหว่าง หกสิบห้าถึงแปดสิบ ปี และยังทำสิ่งเหล่านี้ ได้อยู่นั่นหมายความว่าคุณแข็งแรงจริงๆ คุณคือเพชรแท้เลยล่ะเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาแต่เป็นสัญญาณพิเศษที่บอกว่าร่างกายของคุณยังทำงานได้ดีมาก แถมยังเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปอีกนานแสนนาน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณจะได้รู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน และถ้าคุณยังทำบางอย่างไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะเราจะมีเคล็ดลับบอกคุณด้วยว่าควรทำอย่างไรบ้างสิ่งแรกที่เราจะพูดถึงนี้อาจจะฟังดูง่ายมากๆ แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากเลยนะ สิ่งแรกเลยก็คือคุณยังลุกจากเก้าอี้ได้ โดยไม่ต้องใช้มือประคองได้ไหมลองนึกภาพดูสิคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้ว ต้องการลุกขึ้นยืนคุณทำได้เลย โดยไม่ต้องใช้มือจับที่เท้าแขนเก้าอี้หรือโต๊ะข้างๆ หรือต้องพยุงตัวเองขึ้นมาถ้าคุณยังลุกขึ้นได้อย่างง่ายดายไม่ต้องพึ่งอะไรเลยแสดงว่ากล้ามเนื้อขาของคุณยังแข็งแรงมาก โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากในการทรงตัวและเคลื่อนไหวนักวิจัยหลายท่านบอกว่าการที่คนเราลุกจากเก้าอี้ได้ โดยไม่ใช้มือนั้นเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณมีความเสี่ยงต่อ ออกการล้มน้อยมากและยังมีอายุยืนยาวกว่าคนที่ทำไม่ได้อีกด้วย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าร่างกายคุณยังมีความแข็งแรงและการทรงตัวที่ดี ถ้าคุณยังทำได้อยู่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณเก่งมาก แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนลุกขึ้นยืน ต้องใช้มือประคองทุกครั้ง หรือรู้สึกว่าขาไม่ค่อยมีแรงก็ไม่ต้องท้อแท้ไปคุณสามารถฝึกฝนได้เริ่มจากการฝึกนั่ง และยืนบนเก้าอี้บ่อยๆ วันละ สิบถึงสิบห้า ครั้งค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งขึ้น เรื่อยๆลองใช้มือน้อยลงทีละนิดจนในที่สุดคุณจะทำได้ โดยไม่ต้องใช้มือเลย นอกจากนี้การเดินบ่อยๆ ก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาได้เหมือนกันอย่าลืมว่า การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องหนักหรือรุนแรงแค่เคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอก็เพียงพอแล้ว ต่อไปเรามาดูสิ่งที่สองกันนั่นก็คือคุณยังเดินขึ้นบันไดได้ โดยไม่หอบหรือเหนื่อยมากเกินไปไหมบันได เป็นอีกหนึ่งตัวทดสอบที่ดีมาก เลยว่าร่างกายเรายังแข็งแรงแค่ไหนถ้าคุณยังเดินขึ้นบันได สิบถึงสิบห้า ขั้นได้ โดยไม่รู้สึกหอบจนต้องหยุดพักหรือไม่หายใจไม่ออกนั่นหมายความว่าหัวใจและปอดของคุณยังทำงานได้ดีมากกล้ามเนื้อขา และกล้ามเนื้อหัวใจยังมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพคนที่ยังขึ้นบันไดได้สบายๆมัก จะมีสุขภาพหัวใจดีมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และหลอดเลือดน้อยกว่าคนที่ขึ้นบันได ไม่ได้ แต่ที่สำคัญก็คืออย่าฝืนตัวเองนะถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อย ให้หยุดพักได้เลย ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนความสำคัญคือคุณยังทำได้อยู่ และถ้าทำสม่ำเสมอร่างกายจะแข็งแรงขึ้น เรื่อยๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยมาก ลองเริ่มฝึกจากการขึ้นบันไดแค่ สามถึงห้า ขั้นก่อนแล้ว ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด เดินช้าๆไม่ต้องรีบจับราวบันไดไว้เพื่อความปลอดภัยและที่สำคัญคือให้ทำสม่ำเสมอร่างกายของเราจะค่อยๆปรับตัวแล้ว คุณจะรู้สึกว่าการขึ้นบันไดนั้นง่ายขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่สามนั้นฟังดูง่ายมากๆ แต่จริงๆแล้ว เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนั่นก็คือคุณยังกินข้าวได้อร่อยและย่อยได้ดีไหม หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องการกินข้าวมันธรรมดาแต่ความจริงแล้ว เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารจะทำงานช้าลงความรู้สึกอยากอาหารก็อาจจะลดลงบางคนกินไม่ค่อยได้กินนิดเดียวก็อิ่มแล้ว หรือกินอะไรเข้าไปก็ย่อยยากท้องอืดท้องเฟ้อแต่ถ้าคุณยังกินข้าวได้อร่อยกินได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวเนื้อสัตว์ผักผลไม้ และที่สำคัญคือย่อยได้ดีไม่มีอาการท้องเสียหรือท้องผูกบ่อยๆ นั่นแสดงว่าระบบย่อยอาหารของคุณยังทำงานได้ดีมาก การที่ย่อยอาหารได้ดีนั้นสำคัญมากเลยนะเพราะร่างกายเราต้องการสารอาหาร จากอาหารที่เรากิน เพื่อซ่อมแซมเซลล์เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และให้พลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันถ้าย่อยไม่ดีร่างกายก็จะไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอทำให้อ่อนแอลงเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าคุณยังกินอร่อยและย่อยได้ดีอยู่นั่นคือสัญญาณที่ดีมากๆ เลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้กินไม่ค่อยได้หรือย่อยไม่ค่อยดีลองปรับเปลี่ยนอาหารดูบ้างกินผักและผลไม้ให้มากขึ้นดื่มน้ำเยอะๆหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเกินไปหรือเผ็ดจัดเกินไปและที่สำคัญคือเคี้ยวอาหารให้ช้าๆให้ละเอียดจะช่วยให้ย่อยได้ง่ายขึ้น ต่อไปเรามาดูสิ่งที่สี่กันนั่นก็คือคุณยังนอนหลับสนิทและตื่นมาสดชื่นไหมการนอนหลับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่หลายคนเมื่ออายุมากขึ้นกลับนอนไม่หลับตื่นกลางดึกหรือตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหนื่อยไม่สดชื่นร่างกายยังปวดมาอยู่แต่ถ้าคุณยังนอนหลับได้สนิทนอนได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนและตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่นั่นแสดงว่าร่างกายของคุณพักผ่อนได้ดีระบบต่างๆในร่างกายได้มีเวลาซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ การนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยให้สมองทำงานได้ดีความจำดีขึ้นระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นและยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆมากมายเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานและโรคความจำเสื่อมถ้าคุณยังนอนหลับได้ดีอยู่ดูแลรักษาความสามารถนี้ไว้ให้ดีนะแต่ถ้าคุณนอนไม่ค่อยหลับลองปรับเปลี่ยนนิสัยก่อนนอนดูบ้างหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือชาในช่วงบ่ายอย่าดูโทรศัพท์หรือทีวีก่อนนอนทำให้ห้องนอนมืดและเงียบสงบลองอาบน้ำอุ่นก่อนนอนหรือฟังเพลงเบาๆเพื่อผ่อนคลายสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น สิ่งที่ห้านั้นเกี่ยวกับสมองและความจำของเรานั่นก็คือคุณยังจำเรื่องราวต่างๆได้ดีและคิดเลขง่ายๆได้ไหม เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนเริ่มมีปัญหาเรื่องความจำลืมว่าวางของไว้ที่ไหนลืมชื่อคนลืมว่าเมื่อวานนี้ทำอะไรไปบ้างหรือคิดเลขง่ายๆไม่ค่อยออกแต่ถ้าคุณยังจำเรื่องราวต่างๆได้ดีจำได้ว่าเมื่อวานกินข้าวอะไรจำได้ว่าพรุ่งนี้มีนัดหมายอะไรบ้างและยังคิดเลขบวกลบคูณหารพื้นฐานได้โดยไม่ต้องง้อเครื่องคิดเลขนั่นแสดงว่าสมองของคุณยังแจ่มใสมากๆสมองของเราก็เหมือนกล้ามเนื้อยิ่งใช้บ่อยๆยิ่งแข็งแรงขึ้นการที่คุณยังจำได้ดีและคิดเลขได้นั้นแสดงว่าคุณกำลังใช้สมองอย่างสม่ำเสมอซึ่งจะช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้ถ้าคุณยังทำได้อยู่ให้คงความสามารถนี้ไว้โดยการทำกิจกรรมที่กระตุ้นสมองอยู่เสมอเช่นอ่านหนังสือทำปริศนาหรือเกมไขปัญหาคุยกับคนอื่นบ่อยๆหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความจำไม่ค่อยดีอย่าตกใจไปลองฝึกให้สมองทำงานมากขึ้น อ่านหนังสือทุกวันลองจำเบอร์โทรศัพท์หรือรายการที่ต้องซื้อโดยไม่ต้องจดลงกระดาษเล่นเกมไข ปัญหาหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆยิ่งใช้สมองบ่อยๆสมองจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่หกเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วสำคัญมากเลยนั่นก็คือคุณยังมีความยืดหยุ่นของร่างกายที่ดีไหมลองนึกภาพดูสิคุณก้มลงไปหยิบของที่พื้นได้ไหมโดยไม่รู้สึกปวดหลังหรือหัวเข่าหรือคุณยืนยกแขนขึ้นสูงเพื่อหยิบของบนชั้นได้ไหมโดยไม่รู้สึกตึงหรือเจ็บหรือคุณหันซ้ายหันขวาหรือหันหลังได้สบายๆโดยไม่รู้สึกว่าร่างกายแข็งทื่อถ้าคุณยังทำได้อยู่นั่นแสดงว่าร่างกายของคุณยังมีความยืดหยุ่นดีมากข้อต่อเอ็นกล้ามเนื้อยังทำงานได้ดี ความยืดหยุ่นของร่างกายนั้นสำคัญมากสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันการที่ร่างกายยืดหยุ่นได้ดีจะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวก ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและยังช่วยให้ทรงตัวได้ดีอีกด้วยคนที่ร่างกายยืดหยุ่นดีมักจะมีท่าทางที่ดีไม่ค่อยปวดหลังหรือปวดเมื่อยและทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสบายๆถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายแข็งทื่อก้มตัวไม่ค่อยได้หรือเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกตึงลองเริ่มฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ้างทำทุกเช้าหลังตื่นนอนหรือก่อนนอนยืดแขนยืดขายืดหลังเบาๆสักพัก ห้าถึงสิบ นาทีก็เพียงพอแล้วการยืดเหยียดสม่ำเสมอจะช่วย ย้ายให้ร่างกายยืดหยุ่นได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่เจ็ดนั้นเกี่ยวกับอารมณ์และจิตใจของเรานั่นก็คือคุณยังรู้สึกมีความสุขมองโลกในแง่ดีและสนใจในสิ่งต่างๆรอบตัวไหมอายุที่มากขึ้นบางครั้งมาพร้อมกับความเหงาความเศร้าหรือความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายบางคนเริ่มไม่สนใจอะไรไม่อยากคุยกับใครไม่อยากทำอะไรแต่ถ้าคุณยังรู้สึกมีความสุขในชีวิตประจำวันยังสนใจอยากทำกิจกรรมต่างๆยังอยากพบปะคนอื่นยังมองเห็นความสวยงามของโลก และรู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีนั่นแสดงว่าสุขภาพจิตของคุณแข็งแรงมาก สุขภาพจิตที่ดีนั้นไม่แพ้สุขภาพกายเลยคนที่มีความสุขมองโลกในแง่ดีมักจะมีสุขภาพโดยรวมที่ดีกว่าคนที่เศร้าหรือท้อแท้เพราะอารมณ์และจิตใจมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันต่อการนอนหลับและต่อความต้องการที่จะดูแลตัวเองถ้าคุณยังมีความสุขและมองโลกในแง่ดีอยู่ดูแลรักษาความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีนะทำในสิ่งที่รักพบปะคนที่คุณรักทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขแต่ถ้าคุณรู้สึกเศร้าหรือเหงาลองหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอาจจะเป็นงานอดิเรกการทำสิ่งที่คุณชอบหรือการพบปะเพื่อนฝูงอย่าปิดกั้นตัวเองลองออกไปพบปะคนอื่นบ้างเข้า ร่วมกิจกรรมในชุมชนหรือแม้แต่การดูแลสัตว์เลี้ยงหรือต้นไม้ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ และสิ่งสุดท้ายสิ่งที่แปดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและเป็นสัญญาณที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือคุณยังมีความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตทำอะไรด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเดินไปไหนมาไหนในบ้านหรือแม้แต่การออกไปข้างนอกเพื่อทำธุระต่างๆถ้าคุณยังทำได้เองทั้งหมดไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยนั่นแสดงว่าคุณยังแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมาก การที่ทำอะไรด้วยตัวเองได้นั้นมีความหมายมากกว่าแค่การที่ร่างกายแข็งแรงมันยังแสดงถึงความมั่นใจในตัวเองความภาคภูมิใจและความรู้สึกว่าชีวิต ยังมีความหมายคนที่พึ่งพาตัวเองได้มักจะมีความสุขมากกว่าคนที่ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาเพราะพวกเขารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังทำประโยชน์ได้ยังเป็นตัวของตัวเองได้ถ้าคุณยังทำอะไรด้วยตัวเองได้อยู่นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยดูแลรักษาความสามารถนี้ไว้ให้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอและอย่าลืมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตอนนี้เราได้พูดถึงแปดสิ่งที่แสดงว่าคุณยังแข็งแรงมากๆไปแล้วลองนับดูสิว่าคุณทำได้กี่อย่างจากทั้งหมดแปดอย่างถ้าคุณทำได้ เจ็ดถึงแปด อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยคุณแข็งแรงจริงๆถ้าคุณทำได้ ห้าถึงหก อย่างก็ดีมากแล้วคุณยังแข็งแรงอยู่แต่อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นอีกนิดหน่อยถ้าคุณทำได้ สามถึงสี่ อย่างอย่าท้อใจไปคุณยังมีเวลาที่จะปรับปรุงตัวเองได้เริ่มต้นทำตามคำแนะนำที่เราบอกไปค่อยๆทำทีและอย่างไม่ต้องรีบร้อนและถ้าคุณทำได้น้อยกว่าสามอย่างก็ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเอ ล็อกล็อกน้อยๆที่ทำสม่ำเสมอนั้นสามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงได้ในชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแต่ละคนมีร่างกายและสภาพที่แตกต่างกันบางคนอาจจะทำได้ดีในบางด้านแต่อาจจะต้องพัฒนาในบางด้านสิ่งที่สำคัญคือคุณกำลังพยายามที่จะดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าท้อแท้ถ้าคุณทำบางอย่างไม่ได้แต่จงภูมิใจในสิ่งที่คุณทำได้อยู่และพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันแม้แต่ความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆก็มีค่ามากการที่คุณยังสามารถเดินได้ดีขึ้นสักนิด หรือนอนหลับได้ดีขึ้นสักคืนหรือมีความสุขมากขึ้นสักหน่อยนั่นล้วนเป็นชัยชนะทั้งสิ้น ขอให้จำไว้ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขสิ่งที่สำคัญจริงๆคือคุณภาพชีวิตและความรู้สึกของคุณเองถึงแม้คุณจะอายุเจ็ดสิบหรือแปดสิบแล้วแต่ถ้าคุณยังรู้สึกแข็งแรงมีความสุขและทำในสิ่งที่รักได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอายุไม่ได้กำหนดว่าคุณจะทำอะไรได้หรือไม่ได้แต่เป็นวิธีที่คุณดูแลตัวเองความคิดของคุณและการใช้ชีวิตของคุณต่างหากที่กำหนดว่าคุณจะแข็งแรงและมีความสุขแค่ไหน เราหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณดูแลตัวเองให้ดีขึ้นหรือถ้าคุณยังแข็งแรงอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณเก็บรักษาความแข็งแรงนี้ไว้ให้นานที่สุดอย่าลืมว่าชีวิตนั้นสวยงามในทุกช่วงวัยและคุณสามารถมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ในทุกวัยถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่ามันมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะและถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรากดติดตามด้วยเพราะเรามีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการใช้ชีวิตอีกมากมายที่จะมาแบ่งปันให้คุณ และเรายังอยากฟังความคิดเห็นของคุณด้วยลองบอกเราในคอมเมนต์ว่าคุณทำได้กี่อย่างจากทั้งหมดแปดอย่างหรือคุณมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพที่อยากแบ่งปันกับเพื่อนๆคนอื่นไหมเราอยากรู้เรื่องราวของคุณมากๆเลยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนั้นจะช่วยให้เราทุกคนเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนอีกมากมายที่กำลังเดินทางในเส้นทางเดียวกับคุณและเราทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ สุดท้ายนี้เราขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข และมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งดีๆ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เริ่มต้นวันนี้จะสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงในอนาคต ขอให้คุณจงมีความภาคภูมิใจในตัวเองในทุกสิ่งที่คุณทำได้และจงจำไว้เสมอว่าคุณมีคุณค่ามากๆ ชีวิตของคุณมีความหมาย และคุณสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้เจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะครับ ขอให้มีชีวิตที่ดีและแข็งแรงทุกคน